บทที่3กระดูกนะคะ 1. Us, e d m o อ a มอ i ์ b a l s I n u s ไน e t h m o i d a l s i n u s โพรงอากาศอสมอย 2. f, iles, f i ไฟโบคาร์ทิเล f i b r o c a r t i l a g e กระดูกอ่อนเส้นใย 3. In component, i n อินออร์แกนิกคอมโพเนนต์ i n o r g a n i c C O M P O N E N T สารประกอบอินกลายเป็นกระดูกที่ทดแทน 4. i n t a r c a r t i l a g i n o u s ossification I N T R A C A R T I L A G E N O U S O S S I M A C A T I O N กระดูกอ่อนเส้นใยห้าลองโบน L O N G B O N E กระดูกยาว 6. Organic Component O R G A N I C C O M P O N E N T ส่วนประกอบอินทรีย์ 7. o ็ o ออสเ O S T E O B L A S T เซลล์กระดูกอ่อนสร้างกระดูก 8. o s t e o p r o g e n i O S T E O P R O G E N I C เซจสร้างกระดูก 9. s e เซลล์สมอยโบน S E S A M O I D B O N E กระดูกในเอ็นกล้ามเนื้อสิบเดี๋ยวนะค่ะให้เดี๋ยวนะบับนึงให้ใช่เอ็ดมอยโบนเปล่าเอ็ดมอยโบนใช่ไหมทำไมหรูอ่านว่าอะไรนะเมื่อกี้เซสมอยโบนเซเขาให้อ่านว่าเซเซสมอยโออะไรนะคะอะไรนะ เป็นมองพีค่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคข้องต่อเลยต่อเลยโอเคค่ะค้องคําที่สิบนะคะพี่ซาฟินไนโดไซนัสค่ะ s p h e n o i d a l s i m u s พ,งอ,อออพองอากาศในกระดูกส่วนที่เป็นฐานสมองค่ะสิบเอ็ดน,นะคะเย е ลโลโบนมาโล Y E L L O W B O N E M A R R O W ไข่กระดูกเหลือง12ค่ะ e x i t a b u l u m A C E T A B U L U M โพรงรูปถ้วยของกระดูกสะโพกค่ะ13ค่ะ Air sinus A I R S I N U S E S โพรงอากาศข้างจมูก14 Appendicular skeleton appendicular skeleton กระดูกและยาง 15. articula fac r facet articula r facet ข้อฟาเซต 16. atlas atlas กระดูกสันหลังส่วนคอที่้ำจุนศีรษะ 17. Excel al, x x c e l เส e เกเล axial, skeletal, กระดูกแกนกลางของร่างกาย1 9 18ก x i ส axis, กระดูสันหลังส่วนคอชิ้นที่2 19 ball and socket joint, ball, and S, S O C K E T J O I N T, <t <ell> ข้อต่อรูบอลยี o ่สิบโบน B O N E กระดูกยี 21, bone, bone, ่สิบเอ็ดโบนมาล B O N E M A R R O W ไข่กระดูกเหลืองยี 22, bone ear, ่สิบสองโบนออฟเอีย e B O N E O S E A R กระดูกหู ยี 23, Office, ่สิบสาม bone of face b o n e o f f a c e กระดูกใบหน้ายี 24, us, ่สิบสี c ่ calcaneus c a l c a n e u s กระดูกส้นเทา้ 25, ายี่สิบห้า carpal bone c a r p a l b o n e กระดูกข้อมือยี่สิบหก cartilage c a r t i l a g e กระดูกอ่อนเส้นใหญ่ ยี่สิบเจ็ด cartilaginous joint C-A-R-T-I-L-G-E-N-O-U-S-J-O-I-N-T ข้อ e ต่อชนิดกระดูกอ่อนยี 28, ่สิบแปด cervical vertebra c e r v i c a l v e r t e B. r a e กระดูกสันหลังส่วนคอ แล้วก็ซ้ำนะคะ29 c e r v i c ้ a l เ e r t e b ิ r a คร์ C A R V I C A L V E R T E B R A E กระดูกสันหลังส่วนคอ30 last, c h o n คอนโดบ s าส C H O N D R O B L A S T เซลล์กระดูกอ่อนไม่บรรุ31 ide, c h o n d r o c คอนโด C H O N D R O C Y T E เซลล์กระดูกอ่อนโตเต็มวัย สามสิบสอง clavicle c l a v i c l e กระดูหอยปลาสามสิบสาม c, ic, c o c c x c o c c y x กระดูกก,ก้นกบสามสิบสี่ compact bone c o m p a c t b o n e กระดูกเหนือนแน่นสามสิบห้า condylar joint c o n b y l o I d y l o i d j o i n t ข้อต่อแบบปุ่มหรือข้อต่อรูปไข่ 36. coronal s n d e r e c o r o n a l s u t u r e รอยประสานข้อต่อหน้า 37. c o r t i l a g group cartilage c o s TALCARTILAGE กระดูกอ่อนเชื่อมต่อแล้วก็38ก c o S t A L g r o u p COSTALGROOVE ร่องของกระดูกซี่โครง39 Cranial fossa CRANIALFOSSA ช่องหน้าของพื้นกะโหลก40 c r i b i f o r m plate C R I B I F O R M P L A T E แผ่นกระดูกพุน41 Den D E N S พื้นผิวข้อต่อสำหรับเดือย42 Diaphysis D I A P H Y S I S ส่วนปลายของกระดูก43 Elastic cartilage E L A S T I C C A R T I L A G E กระดูกอ่อนยืดหยุ่น 44. e l l i p s o i d a l joint E L L I P S O I D A L J O I N T ข้อต่อแบบวงลี 45. e p i c o n d e s E P I C O N D Y L E S กลุ่มกระดูกขนาดเล็กที่อยู่ด้านข้าง 46. epiphysis epi- p, I p h y sis ส่วนปลายกระดูก7 forib f-a-l-s-e-r-i-b กระดูกซี่โคงไม่แท้4 8 femur f-e-m-u-r กระดูกต้นขา4 9 fibrous joint f-i-b-r-o-u-s-j-o-i-n-t ข้อต่อชนิดเส้นใยห้าส fibula f-i-b-u-l-a กระดูกน่อง51บ flat bone F L A T B O N E กระดูกแบน52หิง floating rib F L O A T I N G R I B S กระดูกซี่โครงลอย53า fontanella F O N T A N E L L A E กระหม่อม54 f o r a m e n F O R A M E N S ช่องในกระดูกสำหรับให้เส้นเลือดและประสาทผ่าน5 0 5 forearm f o r e a r m ปลายแขน56 frontal bone f r o n t a l b o n e กระดูกหน้าผาก frontal sinus frontal sinus โครงอากาศหน้าผาก ห้าสิบแปด gliding joint glidine joint ข้อตอ 59, center, ่อ gliding ห้า e สิบเก้า greater trochanter greater trochanter ปุ่มใหญ่กระดูกต้นขาหกสิบ h a r a v e n S, S I A N C A N A L ช่องฮาวเวอร์เชียนที่อยู่ในหลอดเลือดหัวสิบเอ็ดฮาวเวอร์เชียน m ิสเตม S I A R V E R S I A N S Y S T E M ประกอบไปด้วยฮาวเวอร์เชียนแคนเนลหัวสิบสองหินจอย H I o N G E J I O N T ข้อต่อรูปบาลพับ h ิ p โ o น h e h I P B O N E กระดูกสะโพก humerus h U M E R U S กระดูกต้นแขน hyaline cartilage h Y A L I N E C A R T I L A G E กระดูกอ่อนโปร่งแสง hyoid bone h H Y O I D B O N E กระดูกโคนลิ้น iliac crest i l i a c c r e s t อุ้งเชิงการาน i, I l i ยม i l i u m กระดูกชิ้นใหญ่สุดใน3ส,ส่วน incus i n c u s กระดูกทั้ง In i n f e r i o r c o n c h a กระดูกด้านในจมูกค่ะครบแล้วใช่ไหมค่ะที่เจ็ดิบคำค่ะโอเคได้